คือลูกออสอึ่งเผานะครับที่มีอายุราวๆสิบวันที่เกิดจากการทำฝนเทียมในรอบที่แล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมพี่บัมนะครับแห่งช่อง Free Kaset Channel นะครับ หลังจากที่หลายๆคลิปที่ผมได้นำเสนอไปแล้วเกี่ยวกับการเลี้ยงอึ่งนะครับแล้วก็รวมถึงการทำฝนเทียมเพื่อหลอกล่อให้อึ่งออกมาผสมพันธุ์ในช่วงสักสิบกว่าวันที่ผ่านมานะครับ วันนี้ผมก็เลยพาท่านผู้ชมมาดูผลิตผล ที่อยู่ในบ่อนะครับที่เกิดจากการทำฝนเทียมวันนั้นนะครับ ผ่านไปแล้วก็ราวๆน่าจะสิบวันนะครับนับจากวันที่ทำฝนเทียมมาแล้วก็ได้ลูกอึ่งกลับมานี้ ก็มีลูกอึ่งแบบเรียกว่าผลผลิตนะครับจากในวันนั้นออกมาจำนวนมากเลยครับน่าจะหลักหลายหมื่นตัวเพราะว่าวันนั้นรู้สึกว่าจะมีแม่พันธุ์อึ่งเนี่ยไข่ประมาณสี่ห้าตัวนะครับ ลองตักให้ดูนะครับวันนี้ผมเข้ามาดู ระบบการให้อากาศให้อาหาร นี่ครับ อึ่งเผา อาจจะมีอึ่งยางปนบ้างครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ที่เรานิยม นำไปเลี้ยงแล้วก็บริโภคกันก็คืออึ่งเผากับอึ่งยางนี่แหละครับอึ่งข้างลายแต่ว่าอึ่งอ่างก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็ ตักมาหมดนี้ก็ไม่รู้เท่าไหร่นะแต่เยอะมากนะครับไปคือ ลูกอึ่งนี่มันมีปัญหาคือเรื่อง ไม่ค่อยแข็งแรง มันแข็งแรงอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยทนทาน ถ้ามีการขนส่งระยะไกลๆหรือว่านานๆเนี่ย จะมีอัตราการตายที่ค่อนข้างจะสูงเนื่องจากที่บ่อแห่งนี้ผมได้จัดระบบนิเวศหรือว่าระบบการให้อาหารหรือว่าการให้อากาศต่างๆรวมถึงสภาพแวดล้อมภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพวกแสงพวกความสว่างหรือว่า ระบบการเติมน้ำเติมอะไรต่างๆนะครับก็จะมีอยู่ตลอดทำให้ ที่นี่มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ลูกอึ่งที่เกิดมาก็ มีความสมบูรณ์เร็วนะครับแล้วก็โตเร็ว สิบกว่าวันผ่านไปรู้สึกว่า เริ่มมีไข่ไม่ใช่ไข่ <laughs> เริ่มมีขาออกมาแล้วครับขา เล็กๆยื่นออกมาตามตัวนะครับก็ แสดงว่าอึ่งพวกนี้น่าจะ ขึ้นฝั่งได้ในระยะเวลาไม่เกินยี่สิบวันนะครับ อายุของที่จะเป็นลูกออสนะครับที่ผ่านมาที่ผมเคยจดสถิติไว้ในช่วงเดือนเมษาที่เป็นรอบแรกที่ทำการผสมลูกอึ่งพวกนี้สิบแปดวันนะครับรอบแรกขึ้นฝั่งทั้งหมดเลย ชุดนี้ผมก็เผื่อๆไว้ไม่เกินยี่สิบวันน่าจะหมดเพราะว่า รู้สึกว่าจะออกขาได้เร็วนะครับก็แสดงว่าเขามีความสมบูรณ์พวกอาหารอะไรต่างๆสมบูรณ์ อย่างที่เคยบอกนะครับว่าเมื่อมีพ่อแม่พันธุ์ตายในบ่อ ถ้ามันไม่มากเกินไปนะครับถ้าอยู่ใน แล้วว่าจำนวนที่ราวๆสักตัวสองตัวสามตัวสี่ห้าตัวพวกเนี้ย ไม่ต้องโยนทิ้งไม่ต้องตักขึ้นมาทิ้งที่ไหนนะครับอาจจะมีกลิ่นเน่าหรือว่า มีกลิ่นคาวอยู่ในน้ำบ้างแต่ท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับปล่อยให้อยู่อย่างนั้นเลยแล้วก็จะเป็นอาหารลูกอึ่งไปในตัว ลูกอึ่งก็จะกินพวก ซาก ที่ตายแล้วของพ่อแม่พันธุ์นะครับในเป็นแม่พันธุ์ กินในช่วงที่มีการเน่าเปื่อยแล้วนะครับที่จมอยู่ใต้น้ำ จนเหลือแต่กระดูกนะครับในช่วงระยะเวลาแค่ข้ามคืนนะครับลูกอึ่งจะรุมกินเป็นฝูงใหญ่เลยครับเหมือนลักษณะที่กำลังรุม กลุ่มออกซิเจนแบบนี้แหละครับกลุ่มอากาศแบบนี้แหละจะรุมทั้งคืนตอนเช้ามาก็จะเหลือแต่ กระดูกนะครับผมเคยถ่ายไว้อยู่นะครับแต่ว่ามัน กล้องโกโปรตัวนั้นมีปัญหาก็เลย ไม่ได้ทำเป็นคลิปตอนนี้กำลังส่งซ่อมอยู่ <laughs> ยังไงก็ถ้ามีโอกาสอีกผมก็จะถ่ายทำถ่ายคลิปนั้นออกมาใหม่นะครับถ้ายังไงท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับถ้ามีแม่พันธุ์อึ่งตายในบัวในในบ่อที่เราผสมพันธุ์กันเสร็จแล้วนี่ ให้อึ่งผสมพันธุ์กันเสร็จแล้วนี่ก็ ไม่ต้องเอาทิ้งไม่ต้องตักทิ้งนะครับปล่อยให้อยู่ในบ่อเลยให้จมน้ำ อึ่งก็จะกินทั้งหมดนะครับ เมื่อลูกอึ่งได้กินอาหารที่เป็นโปรตีนในลักษณะอย่างนั้นแล้วก็จะโตเร็วแข็งแรงแบบอึ่งชุดนี้แหละครับหรือว่าชุดที่ผ่านมาของผม เมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยตักทิ้งตักทิ้งนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเน่าทำให้น้ำเสียแต่ว่าพอมาดูจริงๆแล้วไม่ทำมันไม่ได้สร้างปัญหาอะไรเพียงแค่ว่าอาจจะมีกลิ่นบ้างแต่พอ ซากแม่พันธุ์ที่จมลงไปเน่าอยู่ใต้น้ำแล้วก็ ก็ไม่ได้มีกลิ่นอะไรนะครับ เผลอคืนเดียวก็ เหลือแต่กระดูกละเป็นอาหารของลูกอึ่งก็ถือว่าเป็นการหมุนเวียนในระบบนิเวศนะครับท่านผู้ชมเป็นเทคนิคหรือว่าเป็นเทคนิคใหม่ๆนะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มลูกอึ่งนะครับที่อยู่ใต้น้ำ คลิปนี้ก็นำเสนอเกี่ยวกับ การเจริญเติบโตของลูกอึ่งที่เกิดจากการผสมที่ได้ ทำฝนเทียมในค่ำคืนช่วงต้นเดือนนะครับต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับนี่ก็คือผลผลิตเมื่อรอบฝนเทียมรอบที่แล้วนะครับที่ได้ทำแล้วก็ ทำเป็นคลิปเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับทั้งช่วงหัวค่ำแล้วก็ช่วงเช้า ก็ได้เป็นอึ่งลูกอึ่งมาตัวเล็กๆมากมายนะครับน่าจะหลายหมื่นตัว ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากผมก่อนใครแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ